สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ แต้มล่างสูตรหลักชนเด่น4สูตรให้ชมกันนะครับ ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปเรามาดูสูตรกันนะครับ ก่อนคำนวณ สูตรที่1ใช้เลข6เป็นตัวตั้งบวก101บวกหน่วย2เท่ากับผลบวกโค้ด0 1 2 3 4 5 7สูตรที่2ใช้เลข5เป็นตัวตั้งบวก101บวก103บวก104เท่ากับผลบวกโค้ด0 1 2 3 4 5 7 8สูตรที่3ใช้เลข1เป็นตัวตั้งบวก103บวก13เท่ากับผลบวกโค้ด0 1 2 3 4 5 7 8สูตรที่4ใช้หลักหน่วย เป็นตัวตั้งบวกโค้ด0 1 2 3 4 5 6นี่สถิติ ชน4สูตร สูตรที่1ใช้เลข6 6เป็นตัวตั้ง บวก101 101คือ3บวกหน่วย2หน่วย2คือ1เท่ากับ6บวก3ได้9 9บวก1ได้0บวกโค้ด0 1 2 3 4 5 7 8 0 1 2 3 4 5 7 8เท่ากับ0บวกอะไรก็ได้ตัวนั้น ก็ได้เท่ากับ0 1 2 3 4 5 7 8 0 1 2 3 4 5 7 8เราจะได้แต้มล่างสูตรหลักใช้ตลอด0 1 3 4 5 7 8ในสูตรที่1ต่อไปเรามาดูสูตรที่2กันนะครับ สูตรที่2 ใช้เลข5เป็นตัวตั้ง บวก101 101คือ3บวก103ให้3คือ4บวก13ให้บวก104 104คือ6เท่ากับ5บวก3ได้8 8บวก4ได้2 2บวก6ได้8เท่ากับ8บวกโค้ด0 1 2 3 4 5 7 8เท่ากับ8บวก0ได้8 8บวก1ได้9 8บวก2ได้0 8บวก3ได้1 8บวก4ได้2 8บวก5ได้3 8บวก7ได้5 8บวก8ได้6จะได้แต้มล่างสูตรหลักในสูตรที่2 8 9คือ1 3 5 6ไปลองดูในสูตรที่3สูตรที่3ใช้เลข1เป็นตัวตั้งบวก103 103คือ4บวก13 13คือ2เท่ากับ1บวก4ได้5 5บวก2ได้7เท่ากับ7บวกโค้ด0 1 2 3 4 5 7 8 0 1 2 3 4 5 7 8เท่ากับ7บวก0ได้7 7บวก1ได้8 7บวก2ได้9 7บวก3ได้0 7บวก4ได้1 7บวก5ได้2 7บวก7ได้4 7บวก8ได้5จะได้แต้มล่างสูตรหลักในสูตรที่3 7 8 9 0 1 2 4 5ไปเรามาดูในสูตรที่4สูตรที่4ใช้หลักหน่วยเป็นตัวตั้งหลักหน่วยคือ6บวกโค้ด0 1 2 3 4 5 6 คูณ1 2 3 4 5 6เท่ากับวิ่งไป7ตัวนะบวกตัวแรกเลยไป7ตัว6บวก0ได้0 6บวก1ได้7 6บวก2ได้8 6บวก3ได้9 6บวก4ได้0 6 5ได้1 6บวกได้2จะได้แต้มล่างในสูตรที่4 6 7 8 9 0 1 2จับชนเด่นชนเด่นแต้มล่าง4สูตรอีสูตรหลัก 0 0 0 0 ชน4สูตร 1 1 1 1 ชน4สูตร 2 2 2 2 ชน4สูตร 3ไม่ชนไม่มี4ไม่ชน5ไม่ชน6ไม่ชน7 7 7ไม่มีไม่ชน8 8 8 8 8ชน9 9ไม่มีเราไม่ชนเรามี3ตัว7 1 2 3 7มี3ตัว1 2 3 5มี3ตัว นี่3สูตรเป็นตัวรองและตัวกัน แต่เราจะไม่ใช้เราใช้เด่นสุดเลย0 1 2 0 1 0 1 2 8เด่นแต้มล่าง เด่นสุดวัดดวง0 1 2 8แต้มล่างหมายถึง10หน่วยล่างมาบวกกันแล้วได้แต้มเท่านี้นั่นเอง ทดลอง จับแต้มล่าง แต้มล่างเด่น แต้ม ล่าง 0 1 2 8 0เท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ8เท่ากับ แต้มล่าง0มีอะไรมั่ง0 0 1บวก9ได้0 2บวก8ได้0 3บวก7ได้0 4บวก6ได้0 5บวก5ได้0แต้มล่าง1มีอะไรมั่ง1บวก1ได้1 2บวก9ได้1 3บวก8ได้1 4บวก7ได้1 5บวก6ได้1แต้มล่าง2มี0บวก2ได้2 1บวก1ได้2 3บวก9ได้2 4บวก8ได้2 5บวก7ได้2 6บวก6ได้2แต้มล่าง8มี1บวก8ได้8 1บวก7ได้8 2บวก6ได้8 3บวก5ได้8 4บวก4ได้8 5บวก9ได้8 ถ้าแต้มล่างมา2ตัวล่างก็อยู่ ในนี้ นะครับไปกับ เอาไว้ตัดกับ เอาไว้สรุปกับชุดตรง ถ้าเรามาจับชนเด่นแต้มล่าง ในปีที่แล้ว0 1 0 1 2 8 9ติดมา1 2ตัว อะไรติด0 1 2 8 9มั่ง0 1 2 8 9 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 2 8 0 1 2 8 9ถ้าสูตรเด่นกับสูตรแต้มเข้า2ตัวล่างก็อยู่ในวงกลม นี่แหละครับ เอาไว้สรุป อีกทีหนึ่งน้อยชุดในพีต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ